เสร็จแล้วค่ะคุณแม่
ถูกเปล่า
ถูก
อ่ะเอาของมาวางเรียง
เอ็กซเรย์ต้องอยู่ตรงไหนอะ
แล้วแต่เลย
เอ็กซเรย์ต้องอยู่ตรง
ไหนเอ็กซเรย์
นี่ เอ็กซเรย์เรียกว่าโรงพยาบาล
โรงพยาบาลสัญลักษณ์
โรงพยาบาล
แล้วอะไรอะสีเขียวๆอะ ที่หนูไปวางตรงโรงพยาบาลอะไรอะ
รถพยาบาล รถยนต์ อันนี้รถเอาไว้ไปเข็นของ อันนี้รถเอาไว้ไถนา รถเอาไว้ไปส่งนักเรียน นี่ก็รถบัส เอาไว้ขับเล่น แล้วก็นี่ก็รถ นี่ก็รถ รถหมดกันเลย รถ ขอ อันนี้เอาไว้ตรงไหนอะแม่
แล้วแต่เลย
นี่ อันนี้เอาไว้ที่ ตรงไหนดีนะ ไปกับคุณพ่อ